กด Z Z นิ้วนางเหรอ นิ้วก้อย Z อ้าวย่า what's up bro what's up bro what's up bro ย่าทักทายทักทายหน่อยเพื่อน what's up bro นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Hand Simulator Survival ขึ้นชื่อว่า Hand Simulator จำลองการใช้มือ มันใช้ไงวะ เพิ่งซื้อเกมมา อ๋อ นี่มือเราเหรอ อ๋อ เลื่อน เลื่อน เลื่อนได้ ขึ้นลง ขึ้นลงด้วย scroll เมาส์ คลิก เลื่อน กูต้องเลื่อนเมาส์ขึ้นอ่ะอึ๊บ เฮ้ย ไม่ต้องใช้กุญแจเลย ไม่ต้อง ก้มลงไปดูข้างล่างได้ไหม เสื้อผ้ามึงไม่มึงไม่ใส่บ้างเหรอเสื้อผ้ามึงเนี่ย เก็บได้ไหม ฮึบ เก็บ หยิบ งึบ กบวืบวืบหยิบ หยิบ ไป ฮึบกูขว้างทิ้งไงวะเนี่ยฮึบ ก้มแล้วกลับไปดู โอ้ยชีวิตกูเนาะ แล้วถ้าหากเราจะออกจากบ้านไง โอ้ตายชีวิต อือโอ้ตายกู อือจำลองการใช้มือ มือชนกูเหมือนคนเมาอ่ะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮึบ What? กด Z Z นิ้วนางเหรอ นิ้วก้อย Z อ้าวย่า what's up bro what's up bro what's up bro ย่าทักทายทักทายหน่อยเพื่อน what's up bro What the fuck อะไรวะเนี่ย ตรงนั้นมีขวดครับ ลูกโลกตกไปก่อน เรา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 เจอบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เพื่อ เพื่ออารมณ์ที่ดีขึ้น โอ้ยใช้ชีวิตลำบากมากเลยเกมนี้ เฮ้ยมีพัดลม พัดลมสวัสดีเพื่อน ฉันเอานิ้วมือไปเหย่พัดลม โอเคมาโผล่นรกที่ก็ต้องมาเอาชีวิตรอดแค่ในบ้านตัวเองกูยังแทบจะไม่รอดแล้วกูจะรอดในนี้ไหมเนี่ยเราต้องหาอะไรครับ กดแท็บได้ไหม กดแท็บ โอ้โหนี่เงาเราอะเนี่ยกางแขนกางขาหุ้ย ต้นกล้วย มีกล้วยปะครับหยิบกล้วยกิน ผมว่าเราต้องมีหินแน่ เพราะว่าเห็นหน้าเกมมันมีหินให้ถือไง ก้อนหินสักก้อนเรามนุษย์ถ้ำ เฮ้ยน่ะ เฮ้ยมะพร้าวอันนี้มะพร้าวมีหิน ชัวร์ อืม ผิวก็เริ่มแดงแล้ว กางเกงก็ไม่ใส่ เสื้อผ้าก็ไปไหนเนี่ย อืม จับดีๆลูก จับดีๆ จับดีๆลูก จับดีๆ ไปลูก เดินไปลูก <laughs> ไป เอาละ โขกสับมัน โขกสับมัน โขก อือหือกูเหนื่อย โอ้โห หลุดมือกูอีก กว่ากูจะหยิบมึงได้เนี่ย มะพร้าวไปแล้ว เอามือตรงๆหน่อย เหนื่อย ฮึบ โขกสับมัน โขกสับมัน โอ้ย หิน อย่าเพิ่ง ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งหัวร้อน ใจเย็น ใจเย็นก่อน บอกตัวเองนะ เอาละ ไป ที่บักเผา บักเผา โขก โขกสับมัน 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 ชาตินี้ก็โอ้ กินได้ยัง มันต้องซูดน้ำแล้ว ต้องซูดน้ำได้แล้ว โอ้เอาหลุดมือ ยืบ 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 เอ๊บ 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 กูเล่นอะไรวะเนี่ย ขอโขกอีกสักรอบ จะไปไหนล่ะ มานี่ก่อน หินลูก หิน ฮึบ อืม อืม นิ้วกูจก โอ้ย โอ้ย ลำบากลำบนกูแท้เนาะ อืม ฮึบ ผมไม่ได้ ฮึบ จับแน่นๆ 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 อ่า เอาละ โขกสับมัน โขกสับ โขกสับ เออ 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 อืม มะพร้าว มือกูจับลง เออ เออ มะพร้าว นี่คือมะพร้าวนะครับ นี่คือมะพร้าวที่เราได้ในวันนี้ กางเกงในตัวเดียว ไอ้น้ำมีไร สงสัย โอ้ย โอ้ย อย่าลง อย่าลง สำลักน้ำ ก่อนอื่นเลย เคลียร์กับมะพร้าวแล้ว มะพร้าวกูหน้าทิ่มอย่างงี้กูกินได้อยู่ไหมเนี่ย ชีวิตจริงห้ามกินนะเนี่ย โอ้เราแบกิวสักอย่างเรากินได้ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ เนี่ยเราเป็นแบกิวสักอย่างกินได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ฮึบ หยิบมะพร้าวมาลูก เอาละ เบนนี่ ฮะ <laughs> มือกู ใช่แขนคมไหมวะเนี่ย กินไงเนี่ย สรุปให้กูกินไหมเนี่ย เออ เออ กูเด็กมะพร้าว กูได้เด็กมะพร้าวแล้ว ย่า เป็นไง ได้เด็กมะพร้าวแล้ว สดชื่นชื่นใจชื่นใจเราต้องทำมือไงโย่ what's up bro โย่จะสับเหรอ แล้วถ้าแล้วถ้าผมจะก่อไฟนี่คือต้องเอาไม้มากองกองกันแล้วก็ ตีตีตีอย่างเงี้ยนะเอาหินมาเคาะกันอะไรเงี้ยนะ โขกสับไม้โขกสับไม้ เฮ้ย ถ้าเราไปตีต้นไม้ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เจ้าต้นไม้ ตีเลย ไอ้เออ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  อืมอืมอืม อือ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะเล่นอะไรวะเนี่ยกูเนี่ย เฮ้ยต้นไม้ล้มเว้ยต้นไม้ล้มแล้ว อืมไม้มาเป็นท่อน ไม้มาเป็นท่อน มีมะพร้าวด้วยครับมีมะพร้าวร่วงลงมาด้วย อาหารของเราคือมะพร้าวโขกสับโขกสับโขกสับ โอ้ยเหนื่อยเลื่อน scroll เมาส์ทีละหน่อยอึ๊บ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 เออ เออเออตีได้อีกไหมตีได้อีกไหม ได้แค่นี้ แล้วถ้าเราจะคราฟของเนี้ย ถ้าเราจะทำบ้านเนี้ย ทำไงอะ เปิดกระเป๋าไม่ได้ด้วยครับไม่มีไม่มีเมนูไม่มีเมนูเกมไม่มีคำแนะนำ ปึ๊บ โอ้โหกูเหนื่อยเหนื่อยเล่นเกมนี้กูเหนื่อยจัง เกมอื่นกูยังไม่ซีเรียสขนาดนี้เลยเนี่ย อืม โอ้ย ฮึบ โอ้ย ฮึบอ้าว เฮ้ยเฮ้ยฉกฉกไหมฉกฉกไม้ โอ้ยอือหือ ต่อยกูไหมไม้ เงียบ ฉก เงียบ โอ้ย กูเหนื่อยวะ แขนกูพิการอีกดูดิ เงียบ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 ดิบดิบดิบ ยึบยึบยึบ What the fuck เยอะเฮ้ยต้นไผ่ เราทำอะไรกับใบไผ่ มาตัดตัด ตัดครับตัดตัดตัด อ่า มาดูหน่อยสิ ทำอะไรกับต้นไผ่ได้ครับ หยิบ หยิบเอ๊ะหยิบได้ นะเราเป็นบรูซลีไล่ตีหัวคนแก่เออไม่ใช่หน่อโอ้โหโอ้โห โอ้โห หัวไปเลย ใครมาก็มาดิมาก็มาดินี่มีอุปกรณ์ วัยรุ่นได้อุปกรณ์แล้ว อุปกรณ์สำคัญเราคือก้อนหิน ไอเนี้ยขาดไม่ได้เลยทั้ง part เนี้ย ใช้แต่ไอเนี้ย ไม่เหนื่อย เอาละ ทึบ ทำอะไรได้อีกไหม ไม่ได้แล้วโห ตรงปลายแหลมอยู่แล้ว แล้วก่อไฟไงอะ เอออันนี้สงสัยก่อไฟยังไงเดี๋ยวเราจะลองไปหา เดี๋ยวลองไปหาก้อนหินอีกก้อนดู หยอ โง่ใช่ก้อนหินอีกก้อนหรือไม่ อันนั้นมะพร้าว อันนี้อะไร ขี้หรือหรือเปล่าวะเนี่ยใช่ขี้ขี้ ก้อนหินเออก้อนหิน อ่า หยิบให้มันเต็มไม้เต็มมือหน่อยเอา หยิบ มือข้างนี้อย่าบังมือข้างนี้ไปไกลๆก่อน ฮึบ อืมโคตรเหนื่อยเลยเล่นเกมอะไรกันเนี่ย ไปครับ ก่อไฟภารกิจคืนนี้นะครับเราก่อไฟให้ได้นะครับเออ ภารกิจการก่อไฟ กับก้อนหินสองก้อน สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดในเกมคือ ไฟ โหโคตรมืด เราต้อง โอ้ย เรา เราต้องทำไงชูไม้ชูมือชูโบกโบกไม้โบกมือเฮ้ อยู่นี่เว้ย โย่ ตายอยู่ได้ ครับท่านผู้ชมครับกับเกม Hand Simulator Survival รู้สึกว่าโคตรเสียเวลาคราวหน้าต้องลองชวนเพื่อนมาเล่นด้วยละ หรือไม่ก็คราวหน้าเดี๋ยวเราพยายามก่อไฟให้ได้เพื่อเรียกเรือ นะครับ part หน้าเจอกันไว้เจอกันคราวหน้า See you again ครับ